สวัสดีค่ะ Kruprem ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเดินทางครั้งสำคัญ ที่จะเปลี่ยนมุมมองคณิตศาสตร์ของคุณไปตลอดกาล ในตอนนี้เราจะมาสำรวจพลังของเลขยกกำลัง เราจะใช้ตัวเลขย่อโลกและขยายจักรวาลให้มาอยู่ในมือของคุณคะ
เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอการเติบโตแบบก้าวกระโดดเนี่ยเบื้องหลังมันมีพลังอะไรซ่อนอยู่ วันนี้แหละครับเราจะมาไขความลับนี้กันด้วยแนวคิดทางคณิตศาสตร์ที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังสุดๆ นั่นก็คือเลขยกกำลังครับ เอาล่ะคำถามชวนคิดเลยนะ อะไรคือวิธีที่เร็วที่สุดที่จะทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นเศรษฐีได้ เอ๊ะคำตอบมันอาจจะซ่อนอยู่ในพลังของการทวีคูณนี่แหละครับ หรือก็คือการเติบโตแบบยกกำลังที่เรากำลังจะมาเจาะลึกกันวันนี้ เราจะบอกว่าความลับของการเติบโตที่ว่าเนี่ยนะ มันเริ่มต้นจากแนวคิดทางคณิตศาสตร์ที่ง่ายมากๆเลยครับ เป็นเหมือนเครื่องยนต์ตัวเล็กๆ ที่ขับเคลื่อนความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ได้เลย โอเคครับ ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ เราจะมาไล่ดูกันตั้งแต่พลังของการคูณซ้ำคืออะไร มีกฎอะไรที่ต้องรู้บ้าง แล้วก็มาปลดล็อกเรื่องรากที่อยู่ตรงข้ามกัน และที่สำคัญที่สุดเลย เราจะไปดูกันว่า เรื่องทั้งหมดนี้มันมาอยู่ในกระเป๋าสตางค์ของเราได้ยังไง มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยดีกว่าครับ พลังของการคูณซ้ำว่าจริง ๆ แล้วไอ้เจ้าเลขยกกำลังเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ นิยามของมันเนี่ยง่ายมากๆเลยครับ ในสัญลักษณ์ a กำลัง n เนี่ยนะ ตัว a ที่อยู่ข้างล่าง เราเรียกว่าฐาน ส่วนตัว n เล็ก ๆ ที่อยู่ข้างบน นั่นก็คือเลขชี้กำลัง หน้าที่ของมันก็แค่บอกเราว่า ต้องเอาฐานมาคูณกับตัวมันเองซ้ำๆกันกี่ครั้ง แค่นั้นเลยครับ อย่างในตัวอย่างนี้เลยครับ 2 ยกกำลัง 3 มันก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าการเขียนย่อๆของ2คูณ2คูณ2เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวเอง พอเรารู้จักพื้นฐานกันแล้ว ทีนี้มาดูกฎสำคัญสำคัญกันบ้างดีกว่าครับ กฎพวกนี้จะเหมือนเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราใช้งานเลขยกกำลังได้คล่องขึ้นเยอะเลย กฎพวกนี้เนี่ยเปรียบไปก็เหมือนกับเครื่องมือในกล่องเครื่องมือช่างเลยครับ อย่างกฎแรกที่สำคัญมากเลยนะ คือกฎการคูณ ถ้าฐานมันเหมือนกันเนี่ยเราจับเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลย ง่ายๆแบบนั้นเลย หรือถ้าเจอเลขยกกำลังซ้อนกันแบบนี้ ก็เอามาคูณกันได้ทันที เห็นไหมครับ กฎง่ายๆ แค่นี้แหละ ที่จะช่วยให้เราจัดการกับตัวเลขที่ดูยุ่งๆให้มันง่ายขึ้นเยอะเลย อะแล้วถ้าเลขชี้กำลังมันติดลบล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ใจเย็นๆนะครับ มันไม่ได้หมายความว่าค่าทั้งหมดจะติดลบนะ แต่มันหมายความว่าให้กลับเศษเป็นส่วนแค่นั้นเลย อย่าง a กำลังลบ n ก็จะกลายเป็น 1 ส่วน a กำลัง n พลิกมันลงไปข้างล่างซะ แล้วก็นี่เลยครับ อีกหนึ่งกฎที่เหมือนมีเวทมนต์นิดๆ ก็คือไม่ว่าจะเป็นเลขอะไรก็ตามนะครับ พอเจอยกกำลังศูนย์เข้าไปปุ๊บ ค่าของมันจะเท่ากับ 1 เสมอจำง่ายๆเลยครับ เอาละครับ ทุกอย่างมันมีด้านตรงข้ามของมันเสมอสำหรับเลขยกกำลัง อีกด้านของเหรียญก็คือการหาราก หรือที่เราเรียกกันติดปากว่ารูทนี่แหละครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ลองนึกดูการยกกำลังเนี่ยเหมือนเราเร่งเครื่องให้ตัวเลขมันโตขึ้น ส่วนการหารากก็คือการขับรถถอยหลัง กลับไปดูว่าไอ้ตัวเลขดั้งเดิมก่อนที่จะโตขึ้นมาเนี่ยมันคืออะไร อย่างเช่น 3 ยกกำลัง2ได้ 9 พอเราหารากที่ 2 ของ 9ปุ๊บเราก็ได้ 3 กลับมา มันคือการย้อนกลับนั่นเอง ถ้าจะพูดให้เป็นทางการขึ้นมานิดหนึ่งนะ รากที่ n ก็คือตัวเลขที่พอคูณตัวมันเองไป n ครั้ง แล้วจะได้ตัวเลขเดิมที่เราอยากรู้กลับมา ซึ่งเราก็จะเขียนแทนมันด้วยสัญลักษณ์หน้าตาแบบนี้ ที่เรียกว่ากรณหรือที่คุ้นๆกันว่าเครื่องหมายรูทนั่นแหละครับ พอเห็นสมการหน้าตาแบบนี้รู้สึกยังไงกันบ้างครับ โห ดูแล้วมันซับซ้อนน่าปวดหัวใช่ไหมล่ะครับ แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งยอมแพ้ครับ เรามาค่อยๆ แกะมันไปทีละขั้นด้วยกันนะ ขั้นแรกเลย เราจัดรูปรากแต่ละตัวให้มันดูง่ายขึ้นก่อน รูท8ก็คือ2รูท2รูท18ก็คือ3รูท2รูท32ก็คือ4รูท2โอเค พอได้รูปที่ง่ายแล้ว เราก็เอามันมารวมกันในวงเล็บ จากนั้นก็บวกเลขข้างในให้เรียบร้อย สุดท้าย พอยกกำลังสองเข้าไปคำตอบก็คือ 200 เห็นไหมครับว่ากฎต่างๆ ที่เราคุยกันมาเนี่ย มันทำให้เรื่องที่ดูโคตรยาก กลายเป็นเรื่องง่ายไปเลย เอาละครับ มาถึงจุดที่สำคัญที่สุดแล้ว แล้วไอ้เรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันมาเกี่ยวอะไรกับชีวิตจริงของเรา โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองในกระเป๋าเนี่ย มาดูกันครับ มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าเจ้าเลขยกกำลังเนี่ย มันเสกให้เงินของเรางอกเงยขึ้นมาได้อย่างไร นี่คือสูตรของสิ่งที่เรียกว่าดอกเบี้ยทบต้นครับ สังเกตเห็นตัว n ที่เป็นเลขชี้กำลังไหมครับ นั่นแหละครับพระเอกของเราเลย ตัว n นี่ก็คือเวลาครับ ซึ่งมันจะมาผนึกกำลังกับอัตราดอกเบี้ย หรือตัว R แล้วก็ทำให้เงินของเราเติบโตแบบก้าวกระโดดโอ้โห นี่แหละพลังของมัน อ่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ ลองดูตัวอย่างนี้กัน สมมุติว่าลิซ่าเอาเงินไปฝากธนาคาร 100,000 บาท ได้ดอกเบี้ยแบบทบต้นนะ ปีละ 3%คำถามคือ พอผ่านไป 3 ปีลิซ่าจะมีเงินเท่าไหร่ และคำตอบก็คือ 109,272 บาทกับอีก 70 สตางค์จากเงิน 100,000 กลายมาเท่านี้ นี่แหละครับ คือพลังของเลขยกกำลังที่ทำงานผ่านไปแค่ 3 ปีเท่านั้นเอง ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับ มันเลยมีคำกล่าวอมตะที่ว่าพลังที่ทรงอานุภาพที่สุดในจักรวาลก็คือดอกเบี้ยทบต้น ซึ่งถ้าเรามองให้ลึกลงไป มันก็คือพลังของเลขยกกำลังที่ทำงานอย่างเงียบๆอยู่เบื้องหลังนั่นเองครับ มาสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันวันนี้นะครับ 1. เลขยกกำลังก็คือทางลัดของการคูณซ้ำๆ 2. กฎของมันช่วยให้เราแก้ปัญหาที่ดูซับซ้อนได้ง่ายขึ้น 3. รากหรือรูทก็คือสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับการยกกำลัง และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุด คณิตศาสตร์เรื่องนี้แหละ คือกลไกเบื้องหลังการเติบโตของเงินออมผ่านดอกเบี้ยทบต้นครับ สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งคำถามให้ไปคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าเลขยกกำลังคือทางลัดของการเติบโต แล้วเราจะเอาแนวคิดนี้ไปใช้กับการเติบโตในเรื่องอื่นๆ นอกเหนือจากเรื่องเงินได้ยังไงบ้างครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ หวังว่าทุกคนจะได้เห็นนะครับว่าเบื้องหลังตัวเลขง่ายๆ มันมีพลังซ่อนอยู่จริง ๆ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ
ฝากติดตาม Math Kruprem ในซีรีส์ Mathematics of the Universe คณิตศาสตร์แห่งเอกภพด้วยนะคะ